งอแง
น้องเจอหิมะร้องไห้เหรอ
ก็เป็นคนรักความสะอาดไม่ชอบให้อะไรมาโดนตัว
ชอบ
สกปรก
นี่ก็จึกด้วยอะจึก
ชื่อสั่งของเลยเบิร์นะ
Happy
Happy birthday เดี๋ยวเป่าเค้กก่อนลองเป็นเนี้ยเมื่อวาน
Happy birthday to you
เป่าเค้กกับป้ามันนาทีหนึ่ง
Happy birthday
วันนี้มันเกิดใคร
วันนี้เกิดใคร
วันเกิดใคร
ใครยกมือขึ้น
วันเกิดนี้หรือเปล่า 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 เดี๋ยวนะวันเกิดคิวแน่เลย เดี๋ยวนะ
Birthday to you.
Happy
Happy birthday, happy birthday,
Happy birthday อีกรอบนึงอ่ะ Happy birthday
Happy birthday to you.
ใส่ที่คาดผมหน่อยเร็ว
Happy birthday to you.
กลับด้านเจ๊
Happy birthday.
Happy
Birthday. Happy birthday to you.
อันนี้ด้วยอันนี้ด้วย
มีแตงโมด้วยแตงโมด้วยเออน้องชอบกินแตงโม
โอ้ยมีความสุข
เอ้ย
เอาเป่าแรงขึ้นเอาเจ๊ช่วยหน่อย
เป่าให้โดนด้วยดิ
เจ๊ช่วยหน่อยเจ๊ช่วยหน่อย
อ่ะเจ๊ช่วยเทียนมันใหญ่อ่ะเจ๊ช่วย
อ่ะเตี้ยช่วยเอ้ย
เอา เอาไป
เอ้ย
อ่ะเฮียนึงเฮียนึงเฮียนึงโอ้ย
โอ้ยโอ้ย
เอาหนึ่งสอง
สองสาม
เฮ้ย
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
นี่หน้าไม่ใส่ไม่เป็นไรอ่ะ
เฮ้ยเธอสองคนอายุเท่ากัน จริงๆ หมูเด้งจะ3 ขวบนี่ก็3 ขวบหมูเด้ง3 ขวบหมูเด้งคริสต์มาสเลยใส่กู
ว้า
เดี๋ยวถ่ายวิดีโอให้
เอ้าเธอเป่าแล้ว
อ้าว
โอ้ยเปล่าอย่าเปล่าเอาเก้าอี้มาตรงๆอ่ะเก้าอี้มาตรง
อย่าพึ่งหนูอย่าพึ่งลูกอย่าพึ่งนะคะอย่าพึ่งนะคะอย่าพึ่งร้องเพลงจบก่อนหนึ่งสองสาม
Happy birthday to you.
ถ่ายคนนี้สิ
Happy
เดือนไม่เห็นเดือนหน้าเลย
วิดีโอ
Happy birthday to you.
เอาเป่าค่ะ
กี่ขวบแล้วครับ
เดียน่ากี่ขวบ3 ขวบค่ะ
พ่อแม่ลูกไปยืนจะถ่ายให้เนี่ย
อันนี้เอาไว้ที่ไหนเนี่ย
เดี๋ยวนะวันเกิดใคร
ร้องเพลง Happy Birthday
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy to you.
เอาอีก เย้ เปิดไฟได้ ยิ้มหวานขอบคุณค่ะ
คุณค่าที่สวยโอ้ยน่ารักจังเลย
อร่อยไหมคะ
อันนี้ก็กินแต่ครีมนะอันเนี้ย
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. สุขสันต์วันเกิดนะเดียน่า